ไอเทมที่มาส่งล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น ไม่ใช่บอร์ดเกมนะ แต่จะเป็นตัวของ Ringfit Adventure นะครับ ของ Nintendo Switch นี่เพิ่งสั่งมาเลยเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไป ออกกำลังกายกันนะครับ จริงๆเล็งมาหลายปีแล้วแหละนะครับ เพียงแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้มีจังหวะที่ซื้อสักที แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเออสุขภาพไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เจ้าตัวในกล่องนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวของเกมเนาะของ Nintendo Switch นะครับ Ringfit Adventure นะครับ สาเหตุที่ซื้อนะครับ นอกจากตัวของสุขภาพแล้วนะครับ ก็ยัง อยากจะได้ตัวเนี้ยมานานแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่มันออกใหม่ๆเนาะก็ราคาค่อนข้างแพงนะ อุ้ยตึงเหมือนกันเนาะนะครับอุ้ยแน่นเหมือนกันเนาะเอ้ยน่าสนุกจัง นะครับ พอเกมเริ่มเปลี่ยนเจนนะ พอเริ่มเปลี่ยนเจนเนี่ยอะไรหลายๆอย่างก็ น่าจะถูกลงนะครับ ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหานะครับ ทั้งเกมนะครับ หรือว่าเจ้าตัวของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของ Switch หนึ่งเนี่ย อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าอาจจะมีโปรโมชั่นออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ และเกมใน Switch สองเนี่ย หรือที่เล่นกับเล่นกับ Switch หนึ่งได้เนี่ย ก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ใครยังไม่รีบนะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการ หาเกมใน Switch มาเล่นนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นห่วงของมันเนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้รัด ถ้าจำไม่ผิดจะรัดที่ต้นแขนต้นขาเนาะนะครับ ใส่จอยไปเพื่อจับ motion มันเนาะนะครับ หวังว่าเจ้าตัวนี้จะทำให้ผมนะครับ สนุกแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย <laughs> แต่จะมีเวลาออกหรือเปล่าไม่รู้เนาะนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็จะบอกว่า อ่า leg strap ก็คือใส่ที่ต้นขาเนาะเอาไว้จับนะครับ Ring-Con อันนี้หลายปีแล้วแหละนะครับ แต่ว่า ได้ถึงเวลา มาลองดูกันครับ